แล้วมืออื่นได้ยาย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคน
จะเอาเท่าไหร่
บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องสาวแพงนะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวแพงก็อยู่ตลาด พาแม่มาเลาะตลาดว่ามีหยังเป็นตากินนะพี่น้องนะเพิ่นว่าเพิ่นสิมาซื้อหอยเมื่อ เมื่อพันเพิ่นว่าจักเพิ่นสิได้หยังมื้อนี้ไปติเบิ่งกันเลยนะพ่อพี่น้องเนาะ
ได้กินมันก็มิดสมอยได้ละ
เจ้าทำลายเฮ้ยเจ้าเจ้ากันว่าอะไรกิน
ว่าว่ามันบ่ได้ดึกบ่ได้
ตั้งเข้านี่นะ
บ่ได้กินมันก็มิดสมอยอยู่มันบ่ได้ดึกบ่ได้ดัก
สบายดีแม่
บ่มีทางเรื่องนี้ใจบ่มีทางบ่มีทาง
สบายดี
อ่ะนะเอาบ่จับเจือเขาคือว่าบอกวันที่
ไปแล้ว
เอา เขาอีน้อยแล้วบอก
ยังบ่ได้อันนั้น ทางเบิ่งก่อน
กูถามว่าสิให้กูไปน้ำบ่หรือบ่ให้กูไป
ไปใส่ปะ
เออ ไปอันนั่นแหละ
ไปพวก
ไปหามึงหั่นแหละ
เออคอยขึ้นว่าข่าวใจว่าสิพากันไปตัดพื้นอยู่นอกอยู่นาคอยบอกพัวคอยว่าไปตัดพื้นอันอาหารยังบ่ยังยัง
อ่ะคือว่าวันที่
บ่ บ่ได้วันผิดวันเสาร์
พาเพิ่นมาตลาดตลาดเพิ่นเจอกับน้องสาวเพิ่น
อันนั้นวันศุกร์บอก อันนั้นเด้อ เขาวันศุกร์บอกแล้วแออีกละน้อย
เข้าใจแล้ว
เออ
จะซื้อยัง ยั่วเอื้อยอีกจะได้หลักมาลงมาตอนเด้อ คอยยังว่าว่าไว้จีบ่ได้แม่นว่าสิดังคือกองเพลงนี่ได้
จักเพิ่นสิได้หยังกินเนาะ
มันม่วน
เอาเลยนี่ไง
แม่สิเอาหอยคายบ่
แบบนี้
ได้เอานะไหม
อ่ะเออครับ
โลหนึ่งเศร้าสามพัน
สองโลสี่สอง
ซื้อ
เต็มโลเลย พูดนี่แหละ
ข้าวปุ้นเอาเลยบ่แม่ เอาโลหนึ่งบ่
โลเท่าไหร่ งามอยู่บ่
งามอยู่ไหน ป้าไว้นี่ก่อนบ่เอามาเอา เอาป้าไว้น้ำเพิ่นก่อนเดี๋ยวมาเอา เออไปซื้อหยังพัก
อะไร อย่างไรเข้ามาแล้วบ่เห็นมีแนว
ไปซื้อหยัง
ซื้อผักหน่อยหนึ่ง
<laughs> แม่นแม่น
เป็นยูทูบเบอร์
<laughs> ตามก้นเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นนั้นอยากหยังเพิ่นซื้อกินเองเนาะ เพิ่นเลือกเอง ฮักบ่แม่ คุณน่าทางผม เพิ่นว่าสิมาซื้อกับหมูเพิ่นบ่เห็นหมูซ้ำ
ถ้าเขาจะซื้อซอยผู้ใดเนาะ อ่อนไปบ่ แก่ จังว่านี่แหละของเขาหาของเรา พักเสริมจะบ่ บ่พักเสริมจะบ่ โอ้ยกูจะได้เอาเงินคามมาถั่วกูบ่ พักเสริมจะบ่ เสริมเออเอาเท่าใด สองพัน ว้าวไม่ได้เอาเงินมาถั่วมาให้เพิ่มจักปรับ ขายก็สิมาใส่มาให้ เยตลาดปรีซอยนะ ไปเลิศมาเท่าไหร่ สองพันนี่ล่ะ
คิดถึงว่าไม่เลิกอะ
ขอ นี่ พัน ขอบใจเด้อ สลัดก็บ่เอาเนาะมันได้จะเอาตัวนั้น
ไปทางผู้บ่ บ่
ซื้อๆกัน อ่อนอยู่บ่เพิ่น
อืม
นางวัน นางวัน คอยเราเบิ่งว่าแม่ลูกสาวจำอีล่ะ
<laughs>
เออว่านางแพงว่ะ ไปเห็นเพิ่นถ่ายว่าไอ้เห็นเจ้ายืนอยู่บนเฮ็ดกินอ้าวบ่แม่ลูกนางวันบ่ถามนางอินนางอินว่าแม่
โอ้
อยู่ไส
ในคลิป
ในคลิป
เออ
เอฟ ซี ติดตามอยู่บ่ล่ะ
เออ
<laughs> โดย
แม่เป็นเป็นพี่น้องนี่แม่ลานเท้านี่ว่ะ
โดย
คอยกับเมียอันลุงกระพลนั่นนี่
โดยฮู้แล้วอยู่ อือ เออ
พวกอยู่แซ่เฮือนน่ะ
อยู่อันทางห้วยไร่
หน้าบ่
โดยอยู่นะ
เออ พ่อเจ้าก็อยู่บ่
อยู่
เห็นพนังกินข้าวมื้อนะ
โดย อือ โดย
เอาไปเบิ่งในอันหูแบบบ่อยากจื้อเพิ่นปานใด
แม่นบ่
อืม ดูว่าตุ้ยหั้นนะ
<laughs>
คือนี่ไผอยู่ซั่นน่ะ
อันซุมเฮาแล้วอยู่แต่ว่าอัน
เพื่อนนั่นนี่ไหน
โดยอยู่แต่ว่าไปเฮ็ดอยู่พุ่น
เออ
พักบัวมัดอะไร
ซื้อผัก
เออ สามพันตัวนี้แหละ สามพันตัวนี้
พอละ สลัดมาเดียวบ่
มาเดียวพอแล้ว
เอ้ย สิพอจ้ะฮะ คนกำลังมา ไปกันเด้อโดย พอแล้วแม่ พอเลย เท่านี้ฮะ ซื้อหน่อยแท้ เราไปหลอกกัน มามาสิถือ ได้ยังไงนะ ได้เดี๋ยวเนาะ มาสิถือนี่แม่หอยค่ะ หนักค่ะ เอ้า <laughs> ซื้อแล้วแหละเนาะพ่อพี่น้อง ซื้อเพิ่นได้ยังไงครบบ่ ครบอยู่ว่าแม่เจ้าค่ะ
เออสิพันหอย
แต่เธอก็เป็น
ทิ้งเมื่อแล้ว ย่าว่ายังพันวัด ไฟ ร้านว่าควันหมูว่าสมอง ว่าได้ข่าวใจ เอาไป เงินผ่าน
ตาตี้บ่จักบ่นะสาวตัวเองเว้านี่ว่าสั่นงอกๆใส่กัน
ความสบาย
แต่บ่มีหยังดอกไปนั่งน้ำกันคันว่ากินทุกคนน่ะต้องเถิกเถิกสิขึ้นได้จังใดวะ เฮาอะยังว่าย่องๆเนาะ แต่เพิ่นเว้ากันว่านางเอหาบ่ได้นางเอ
โอ้ขึ้นกับป้าสิยังโอ้ย
ก็ว่าเจ้าวัดเอ้ยจะมาเราไม่ได้ว่า
ไปหา ยัดรถลงมาเลยมีสนอยอยู่ถึงหอดวัดแล้วโอ้ยทางอยู่คนละเข่งขี่รถซาเล้งเล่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 ง
วัด เพิ่นเพิ่นเห็นบ่เกี้ยงว่านั่งเพิ่นว่าผัวอันผัวเราบ่ กับผัวข่อยมันย่านข่อยซูนสิตายมันนั่งอยู่พี่แล้ว
ไปปะ เอาไปวัดบ่หันตะวันมีชนะ
โดนๆได้พอกันเนาะ
ไปเดี๋ยววัดวัด อันวัดเล่นไพ่ไม่ได้ดอกบ่วะบ่เขาได้แต่ดอกหัวข่อย แม่ดอกสนางวะ โอ้ยตายละ
แม่ค้าขายกล้วยเนาะพี่น้องมาซื้อกล้วยซะแหน่เด้อ
แต่ยามยามยามดีก็หัวเฮ้อเฮ้อดะ แต่ยามให้ก็ด่ากันดะ
ได้ยังไงแม่เบิ่งดู
กระปุ้นหอยแครงผัก
ได้ยังไหนยังฮะ
เท่าไรซื้อหอยแครงค่ะ
สี่สิบห้า
สองโล
อืม ผัก
ฮะ
ผักขึ้นหน่อยเลยคือว่าผักหลาย
บ่มันสิเหลือพอแหละ
เออแม่นแหละ
มันสิเหลือ
จะน้องเขาก็ได้ล้านนี่
ได้ข้าวปุ้นได้หอยเนาะแล้วก็ได้ผัก
เขาก็ให้ผัวเขา
เดี๋ยวนี้
เขาก็ลงมา
แม่ค้าขายกล้วยเนาะพี่น้องนี่เด้ เป็นน้าสาวของสาวแพงเองเนาะเพิ่นขายกล้วย
เออ
ใครอยากได้กล้วยมาแจ้นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
เตรียมไว้อยู่เด้
เด้
เลี้ยงหลาน
โอ้ ยังบ่แล้วอยู่ ไปซื้อหมองไม้บ่แม่ซื้อได้ไหม
บ่ได้มึงอะได้เห็นมึงอวยรถเดี๋ยวนี้
เอาที่เจ้าพากันเมื่อนะแม่คอยอยากออกได้นี่ปัจจุบัน
ไปไป
อ้าวกูก็ท่าขึ้นรถ
คอยกระทาเจ้าออก
ไปแม่อวยรถ
ไปแม่ลากล้องนะแม่
ไปไปไป
ลากล้องเนี่ยบ๊ายบายกลับเลยเนาะลากล้องเนี่ยแม่สิกลับเลยเนาะเพิ่นมาตลอดตลาดบ๊ายบายเพิ่นพี่น้อง
โอ้ยกันแต่เราก็วัดน้ำน้ำสกุลนะน้ำสุดสุดที่สมบัติ
สุดท้ายนี่ก็เอาสะแพงก็สิได้ขอกลับแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าแม่ก็ ลงตลาดแล้วเนาะสุดท้ายนี้สะแพงก็ขอขอบ ขอบมุกขอบใจน้ำหมอพี่พี่น้องเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์และให้กำลังใจสะแพงเนาะหันขออวยพรในใจให้ เอฟ ซี จงมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเนาะพี่น้องสะแพงไปก่อนบ๊ายบาย